อ่าจะไปไหนกันคะ <laughs>
ก่อนที่เราจะลงสนามกันนะครับเราจะต้องฟัง brief กันก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับระหว่างที่เล่นครับผม
ขออนุญาตโฆษณาครับตอนมาโฆษณานิดนึงนะฮะตรงนี้นะเจ็บน้อยที่สุดในประเทศไทยนะฮะเจ็บน้อยแต่เจ็บนะอ่ะโฆษณาไว้ตามนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากลองเพนบอลมาที่นี่ก่อนนะถูกแล้ว ถ้าเล่นที่นี่แล้วเจ็บที่อื่นไม่ต้องเล่นแล้วเจ็บกว่านี้หมดนะครับ ปืนที่อื่นระยะยิงหวังผล ห้าสิบ เมตร ที่นี่เหลือ ยี่สิบ เมตร หักไปเกินครึ่ง แต่อย่างที่บอกครับเจ็บน้อยเจ็บนะโดนใกล้ๆกันนี้ปุ้ง ออกเป็นอ่า
จำ
แดงๆนิดนึงนะครับไม่ถึงขนาดเลือดถ้าที่อื่นปุ้งขนาดนี้ฮะเนื้อฉีกนิดนึงนะฮะอ่ะที่นี่ก็เจ็บน้อยแต่เจ็บนะเดี๋ยวลองฟังเรื่อง safety ต่ออ่ะคุณก๊อฟมา
อันนี้คือปืนเพนบอลที่เราจะใช้กันนะครับหน้าตามันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมมันก็จะอัดลมนะครับแล้วก็ใส่กระสุน
อ่ะงั้นแบ่งกลุ่มให้หน่อยฮะแยกเป็นสีให้นิดหนึ่งฮะเดี๋ยวเราคนใช่ไหมฮะสองที นะฮะแล้วก็ แบ่งนะครับย้ำว่าห้ามถอดนะฮะเพราะอะไรฮะ
ที่ข้างบนนะครับ
save ลูกตานะครับหน้ากาก save เราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับห้ามถอดห้ามแง้มนะฮะถ้าจะถอดหน้ากากจริงๆออกนอกสนามค่อยถอดโอเคไหมครับอ่าข้อที่สองหน้ากากไม่มีที่
ห้ามถอดห้ามแง้ม
save หัวด้านหลังนะฮะจะเห็นว่ามันโล่งนะครับห้ามยิงที่หัวด้านหลังกันเห็นใครหันหลังห้ามเล็งที่หัวโอเคไหมฮะ นะฮะช่วงประมาณห้าเมตรห้าเมตรก็ประมาณต้นเสาต้นนี้นะครับถึงอีกต้นที่สองนะฮะช่วงระหว่างต้น
ห้าเมตรห้ามยิง
อ่าจะไปไหนกันคะ <laughs>
การแต่งตัวนะครับ เราจะต้องใส่ชุดคลุมก่อนนะครับผมก็จะเป็นรูปสิงสาราสัตว์ต่างๆนะครับก็จะน่ารักน่ารักนิดนึงนะครับแล้วก็มีตัวชุดสำหรับเกราะป้องกันนะครับ
ไหนหันหน้ามาหน่อย โอ้โหนี่เขาจะไปยิงเพนบอลกันนะคะดูชุด
แล้วก็มีหน้ากากสำหรับที่จะ ป้องกันอันตรายจาก กระสุนที่ดวงตาและศีรษะนะครับ
ทำไม <laughs> ชุดไปเพนบอลเขาก็จะน่ารักกันนิดนึงนะคะ
เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะลงสนามกันเลยนะครับ ทั้งน้องข้าวหอมและน้องข้าวใหม่นะครับผมก็อยู่สีแดงด้วยกัน น้องข้าวหอมไปกับพี่จอยนะครับผม แล้วก็ส่วนน้องข้าวใหม่ก็ไปกับคุณพ่อครับ ก็สนุกสนานกันทุกคนเลยนะครับผม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเรื่องความปลอดภัยเป็นอันขาดเลยนะครับผมหลังจากที่เล่นกันแล้วนะครับ สภาพสองพ่อลูกครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ หมดเรี่ยวหมดแรงไปตามกันนะครับ ก่อนออกจากสนามเราก็ถ่ายรูปร่วมกันก่อน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย